สวัสดีจ้า จุ๋มคนมักหวยมาแล้วจ้า จ้า สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะ มาแล้วจ้า จุ๋มมักหวย <laughs> มื้อนี้ลงสายเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยว่างเลย ก็มาเบิ่งผลงานกันเลยเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นการบ่ให้เสียเวลาเนาะค่ะ สมาชิกก็คือสิรอกันแล้วล่ะ ก็มื้อวาน ผลงานเราได้บ่ ได้เนาะค่ะ ศูนย์หนึ่ง เข้า แล้วก็สี่เจ็ด หวยออกตัวเก่า นี่เราก็มีเด้อค่ะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ได้กันแหน่บ่น้อมื้อวานนี้ ผู้ใดได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่ได้ก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ มันก็จั่งซี้ล่ะสูตร เห็นบ่ จับให้หลายหลายตัวมันก็ยังบ่มาเลยเห็นบ่ มันก็มานี่แหละ มันก็สิมาอยู่ในมวลเลขมวลนี้ล่ะ อันผู้ใดจับได้ก็ได้เนาะค่ะ นี่ขนาดแอดจับให้ก็ยังบ่มาเลยเห็นบ่ มาตกกัน มั่นใจหมู่นี้มันก็ยังบ่มาเห็นบ่ บ่ต้องถามเด้อว่าคือสิรวยเนาะผู้ให้ ผู้ให้บ่ได้เล่นค่ะ <laughs> เดี๋ยวมันสิบ่เข้าเนาะค่ะ มันสิไปขัดลาภ บ่รวยดอกคนให้ก็ได้ แค่มักคำนวณ อันมักพู้นล่ะ มักหวยใหญ่เราพู้น หวยรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่ได้เล่นเนาะค่ะ บ่รวย เดี๋ยวสิว่าคือบ่ซื้อเองโลดให้หลายปานนี้ ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็มักตัวใดก็จับกันเอา คันตัวจับให้บ่มักก็ผ่านแค่นั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มา มาเข้าเรื่องกันเลย มันจะบ่ได้เสียเวลาเนาะค่ะเนาะ มาตัวเก่าเนาะ ผู้ใดได้ก็คือสิฟุกเนาะ ก็มาเบิ่งแนวทางของวันที่เก้ากันเนาะค่ะ <laughs> สมาชิกก็เป้งปังเป้งปังขอฮานอยกัน บ่ทันได้ว่างกำลังสิลงเด้อจ้ะเด้อ รอแป๊บหนึ่งเด้อ <laughs> แฟนคลับก็ขอกันเข้ามาเนาะค่ะ สูตรนี้เข้าเนาะค่ะเนาะ แนวทางฮานอย รอแป๊บหนึ่งเด้อ สองตัว ที่เก้า หนึ่งสี่ เนี่ยมือมือบ่ว่างก็สาย มือว่างก็ให้แต่เช้าเนาะค่ะเนาะ ตัววินเฮามื้อนี้มี ก็สิไปอย่างรวดเร็วเลยเนาะ ฟังให้ทันเด้อ มีสอง สาม สี่ แล้วก็ เก้า ศูนย์ หนึ่งเนาะค่ะเนาะ สองตัว สองตัว สูตรนี้เราเด่นเน้นเน้นเก้ากับหนึ่งเนาะค่ะ เก้ากับหนึ่ง ตัวเด่นเราเนาะ ตัวเน้นเรามันก็สิมี ก็สิรูดแต่แค่ตัวเด่นเนาะจ้ะ คันมักตัวใดก็จับเอาเด้อพี่น้อง มีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่เนาะค่ะ ตัวกัน กันก็ สองศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสาม แล้วก็ สามสี่เนาะจ้ะ หนึ่งสองไปแล้ว อ้าวลืมเก้าหนึ่งนำ มันเด่นเราต้องใส่เก้าหนึ่งไป อ่า อ่า ตัวเน้น ตัวเน้นเราก็สิตัวนี้ล่ะ นี่เก้าหนึ่งเนาะจ้ะ เก้าหนึ่งระวังหกเด้อ กันหกหนึ่งนำ อืม หกหนึ่ง อ่า นี่เนาะ สามระวังแปดเด้อจ้ะ หนึ่งสาม กับกัน หนึ่งแปดเนาะ อ่า นี่ ผู้ใดมักรูดก็รูดเด้อ นี่ นี่ รูดเอา นี่ตัวกันเมื่อวานออกหนึ่งศูนย์ เพิ่มมันนี่ออกสองศูนย์เนาะค่ะเนาะ กันไว้ มักกะจัดเลยเด้อนี่ แต่ตัวเน้นก็นี่อ่ะเก้าหนึ่ง มันเด่นเก้ากับหนึ่งเนาะค่ะ เก้ากับหนึ่งเนาะสูตรนี้ ว่าหวยมันก็ออกตัวเก่าเนาะ หวยฮานอย นี่ เห็นบ่ นี่มันมาตัวกัน เห็นบ่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อ่า ออกสี่เจ็ดคือเก่ามาแต่สี่ สูตรนี้ก็เข้าเนาะค่ะว่าแต่สูตรนั้นหลุดสูตรนี้ก็มาเข้าสูตรนี้หลุดสูตรนั้นก็เข้าก็เข้าซุมื้อน่ะค่ะสองสูตรนี่ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แต่สูตรเนี่ย หกโตนี่ ก็มาดีอยู่ หกโตนี่มาอยู่บ่สองโตกับสามโตเนาะจ้ะนี่เนี่ย สามโตก็สิได้อยู่เนาะ หนึ่งหนึ่งศูนย์จั่งซี้ก็ได้อยู่เนาะจ้ะ โอเคเนาะ นี่ อันนี้หนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ตัวน้อยเดียว อ่า อ่า มักตัวใดก็จัดเด้อจ้ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็สิมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งค่ะ เมื่อวานนี่เข้าบ่สูตรหนึ่งนี่ สูตรนี้ ผลออกนะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์กับสี่เจ็ด มีบ่ เน้นวิ่งห้ารองสี่กับศูนย์นะคะมาค่ะสี่กับศูนย์ นี่ ก็ได้วิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ได้วิ่ง อ่า ก็บ่มีเนาะค่ะสองโต สองโตบ่มาเลย มีศูนย์สี่นี่มันสิค่ะ ศูนย์สี่กับหนึ่งหนึ่งศูนย์คนละโยชน์ สูตรรองนี่ก็บ่มาเนาะค่ะสูตรรองมีแต่ สี่กับสี่กับศูนย์ สี่ศูนย์นี่ค่ะ จับตาดีๆก็สิได้อยู่เนาะค่ะเนาะ เราก็สิมาเบิ่ง แนวทางของวันที่เก้ากันเนาะค่ะ แนวทางฮานอย ของวันที่เก้า อ่า ไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าแฟนคลับรออยู่ วิ่งบนล่าง อ่า วันที่เก้า สี่หกสองอ่า ตัววินตัววินมานี่เฮาได้ตัวใด เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สามและแปดนานสามกับแปดมาอีกแล้ว มันจะได้ ได้ตัวเดียวกันบ่พี่น้องก็สูตรว่างหัน ตัววินเฮาอะ ตัวเดียวกันบ่ มีสอง มีสาม มีหนึ่ง มีเก้า มีแปด อันนี้สามกับแปดมานำกันเลย แต่ว่าอันนี้มีสามนะคะ นะ เราก็สิมาจับ หาตัวเน้น เน้นวิ่งกันเนาะค่ะ เน้นวิ่ง เน้นวิ่งหนึ่งค่ะ หนึ่งกับสามกันแปด อ่า กันแปด สองตัว ก็สิรูดเลยเนาะจ้ะเนาะ สองตัวมี เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง แปดหนึ่ง อ่า สามแปด อ่า สองตัวเด่นเฮาได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ อืม คันบ่มักที่จับให้ก็จับเองก็ได้เด้อค่ะเด้อ เนี่ย เน้นวิ่งนี่ล่ะค่ะ จับใส่กันเอามึง กัน นี่สิเขียนกันมาให้เนาะจ้ะ สิจับไว้ให้ก็บ่แม่นว่าสิให้เอาไปเล่นซุโตเนาะค่ะ เอาไปใส่ซุโต แค่ลงจับคู่ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็พิจารณากันมึงดีๆเนาะค่ะ มีเจ็ดสาม เจ็ดสาม